หานางการให้ทานเป็นสะพานไปสวรรค์ ควรให้ทานทุกวันพระองค์ท่านบอกวิธีพระองค์ท่านบอกวิธี กำจัดความตานี ไม่ให้มี ใน กมล อานิสงส์มีหลายล้นทำให้คนเป็นเทวดาทำให้คนเป็นเทวดา จากแผ่นดินขึ้นสู่ฟ้า ก็เพราะว่าการให้ทาน เสวยสุข ใน วิมานขอให้ทาน จงเจริญขอ ให้ทาน จงเจริญ